สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.5 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มอ้าวนะวันนี้เรามาเจอกันมีความสุขเปล่าครูอุ้มมีความสุขดีนะทั้งกายและใจและพร้อมที่จะสอนเด็กๆทุกๆคนวันนี้ลูกครูอุ้มนำประเด็นเรื่องนี้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งในประเด็นของการเพิ่มคำการเพิ่มคำเนี่ยคำในภาษาไทยเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเราเรียนคำซ้ำคำซ้อนไปแล้วคำซ้ำก็ช่วยให้คำเพิ่มขึ้นคำซ้อนก็ช่วยให้คำเพิ่มขึ้นถูกปะดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนคำประสมกันซึ่งคำประสมเป็นคำชนิดหนึ่งที่ทำให้เรามีคำใช้มากขึ้นถือว่าเป็นคำสำคัญและก็ค่อนข้างยากเนาะเด็กๆน่าจะอยากรู้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจประเด็นนี้น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถ้าได้เรียนกับครูอุ้มคนนี้ <laughs> หลงตัวเองจังเลยอ่ะลองดูเนาะลองดูมาเข้าสู่ประเด็นของคำประสมคำประสมคืออะไรลูกคำประสมเนี่ย มันต้องเป็นการนำคำสองคำขึ้นไปสองคำขึ้นไปนะมารวมกันเพื่อให้เกิดความหมายใหม่ ความหมายใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดตรงกับที่เราต้องการจะสื่อสารนั่นแหละ แต่ประเด็นสำคัญของคำผสมก็คือมันจะต้องมีเค้าความหมายเดิมอยู่บ้างไม่ทิ้งนะลูกนะความหมายเดิมเนี่ยเราจะไม่ทิ้งผสมกันแล้วปุ๊บมันจะมีเค้าความหมายเดิมอยู่บ้างเช่นคำว่าพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเจ้าเมืองมดแดงรถเร็วผ้าเช็ดหน้าคำทุกคำเนี่ยเดี๋ยวครูอุ้มสุ่มแล้วกันอ้าวสุ่มพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนะลูกพี่คือใครพี่ก็คือคนที่เกิดก่อนเราทางสายเลือดเราก็เรียกว่าพี่ถูกปะถูกไหม หรือว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ทางสายเลือดอายุมากกว่าเราเราก็เรียกว่าพี่แล้วเลี้ยงคืออะไรลูกเลี้ยงก็คือคนที่เลี้ยงดูเรามาถูกไหมดังนั้นพี่เลี้ยงก็คือพี่ที่มาเลี้ยงดูเราแต่เมื่อมารวมกันปุ๊บพี่เลี้ยงเนี่ยหมายถึงคนใช้ก็ได้ถูกไหมคนใช้ที่เราจ้างมามาจ้างมาเพื่อให้มาเลี้ยงดูลูกของเราหลานของเราเราก็เรียกว่าพี่เลี้ยงเห็นปะมันยังคงสื่อความหมายใหม่นะมันมีความหมายใหม่ไหมแต่มันยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่โอเคปะโอเคเนาะสุ่มพี่เลี้ยงเอาสุ่มอะไรอีกสุ่มอะไรอีกสุ่มผ้าเช็ดหน้าแล้วกันผ้าเช็ดหน้าผ้าก็คือผ้าถูกไหมเช็ดก็คือเช็ดหน้าก็คือหน้าหลายๆคนบอกว่าครูอุ้มคะความหมายไม่เห็นจะแบบว่าเกิดความหมายใหม่ตรงไหนเลยผ้าเช็ดหน้าก็ยังคงเป็นผ้าเช็ดหน้าแต่มันไม่ใช่ผ้าทุกชนิดไงที่จะเอามาเป็นผ้าเช็ดหน้าได้เข้าใจปะสมมุติว่าหนูเห็นผ้าสองผืนโอ้ยแบบผืนหนึ่งอย่างนี้เลยนะยาวอย่างนี้เลยนะ ยาวอย่างนี้เลยนะกับผืนหนึ่งแค่เนี้ย หนูจะเรียกผืนไหนว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าหนูก็ต้องเรียกผืนเล็กเห็นไหมดังนั้นผ้าเช็ดหน้าเนี่ยพอมันเกิดคำใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของขนาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอ้ผ้าแบบอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ4คนโอบ หมุนทำไมเนาะสี่คนโอบผ้าแบบยาวๆอ่ะเราก็ไม่เรียกว่าผ้าเช็ดหน้านะลูกนะถูกไหมดังนั้นมันมีเรื่องของขนาดคำมาด้วยอ้าวสุ่มแค่2คำเนาะสุ่มแค่2คำส่วนเจ้าเมืองมดแดงรถเร็วก็เป็นคำใหม่ที่มีเค้าความหมายเดิมโอเคผ่านน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะคราวนี้เรามาสังเกตคำประสมกัน เรามาสังเกตนะครูอุ้มบอกว่าคำประสมต้องเป็นการนำคำสองคำขึ้นไปมารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่แต่มีเค้าความหมายเดิมเช่นคำว่าต้มส้มต้มน้ำต้มยำต้มหวาน ต้มส้มต้มน้ำต้มยำต้มหวานในนี้เนี่ย มีคำหนึ่งคำลูกมีคำหนึ่งคำที่ไม่ใช่คำประสมคือคำอะไร หนูรู้ไหมมีคำหนึ่งคำที่ไม่ใช่คำประสมนั่นก็คือคำว่าต้มน้ำถ้าเอาต้มมารวมกับน้ำและความหมายมันยังเป็นต้มน้ำมันไม่เกิดความหมายใหม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะลูกนะส่วนต้มยำเกิดความหมายใหม่ไหมต้มก็คือต้มยำก็คือยำรวมปุ๊บกลายเป็นต้มยำอาหารชนิดหนึ่ง ต้มหวานก็เหมือนกันเป็นอาหารชนิดหนึ่งต้มส้มเอาต้มมารวมกับส้มส้มที่แปลว่าเปรี้ยวมันก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่มีรสเปรี้ยวเห็นไหมแต่ต้มน้ำเอาต้มมารวมกับน้ำกลายเป็นอาหารชนิดหนึ่งหรือเป็นอะไรชนิดหนึ่งไหมไม่เป็นมันยังคงเป็นต้มน้ำอันนี้ไม่ใช่นะเจ้าที่ เจ้าของเจ้าภาพอันนี้เป็นคำประสมหมดเลยเอาสุ่ม สุ่มนะลูกนะสุ่มคำไหนดีสุ่มคำว่า เจ้าของแล้วกันเจ้าคืออะไรลูกเจ้าคืออะไรเจ้าก็คือผู้ยิ่งใหญ่ถูกไหมของก็คือของอะไรก็ได้เจ้าของหมายถึงเราเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ในสิ่งของสิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นคำประสมเหมือนกันเพราะมันเกิดความหมายใหม่ขึ้นมาโอเคไหมต่อไปเจ้าคารมเจ้าอาวาสเจ้าคารมเจ้าอาวาสอันนี้ถือว่าเป็นคำประสมไหมเป็นไหมเจ้าอาวาสเป็นไหมลูกเป็นนะเจ้าอาวาสก็เป็นนะเจ้าก็คือผู้ยิ่งใหญ่อาวาสก็คือวัดเจ้าอาวาสรวมกันแล้วผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัดมันก็ถูกต้องก็คือดูแลทุกอย่างในวัดเนาะเกิดความหมายใหม่ก็คือเป็นผู้ดูแลวัดเป็นคณะหัวหน้าของสงฆ์อันนี้ก็ถูกต้องเจ้าคารมก็คือเป็นคนที่พูดจาเจรจาเก่งก็เรียกว่าเจ้าคารมโอเคเนาะโอเคผ่านต่อไปประเด็นต่อไปลักษณะของคำประสมเรามาดูประเด็นนี้นิดหนึ่งนะลูกนะลักษณะของคำประสมมันจะต้องเป็นคำมูลบวกกับคำมูลคำมูลคือมันจะต้องแยกไม่ได้แล้วคำมูลมันจะต้องแยกไม่ได้แล้วเดี๋ยวหลายๆคนงงเนาะเช่นคำว่านาฬิกาเนี่ย อันเนี้ยเป็นคำมูลหนึ่งคำนะไม่นับพยางค์กี่พยางค์ก็ได้ถือว่าเป็นคำมูลหนึ่งคำเราไม่สามารถแยกนาแยกลิแยกกาออกมาได้เพราะถ้ามันแยกออกมาแล้วปุ๊บมันจะไม่เป็นเครื่องบอกเวลาและอันนี้ถือว่าเป็นคำมูลคำมูลเนี่ยมันจะต้องเป็นคำที่สื่อความหมายด้วยตัวของมันเองและแยกไม่ได้แล้วดูคำนี้นะลูกผลิตผล คำว่าผลิตผลกับผลผลิตอันไหนเป็นคำผสมอ้าวบอกครูอุ้มให้ชื่นใจหน่อยสิผลิตผลกับผลผลิตอันไหนเป็นคำผสมลูก รู้ไหม รู้ไหมเราเรียนเรื่องคำสมาสกันไปยังนะเราเรียนไปแล้วเนาะดังนั้นคำไหนเป็นคำสมาสก่อนผลิตผลเป็นคำสมาสนะผลิตผลเป็นคำสมาสเนาะมันออกเสียงอะกลางคำส่วนใหญ่มันเป็นคำสมาสเนาะก็คือผลแห่งการผลิตคำสมาสมันจะแปลจากหลังไปหน้านะแปลจากหลังไปหน้านะผลแห่งการผลิตแต่ถ้าผลผลิตอันเนี้ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ผลิตให้เกิดผลอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่คำสมาสมันเป็นคำประสมลูกอันนี้มันเป็นคำประสมนะเอาผลมารวมกับผลิตกลายเป็นผลผลิตก็คือสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่มันถูกผลิตขึ้นมากลายเป็นผลผลิตอันนี้ถือว่าเป็นคำประสมอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นคำสมาสอันนี้ลักษณะแรกนะต้องเกิดจากคำมูลรวมกับคำมูลโอเคต่อไปประเด็นที่2เมื่อรวมกันแล้วต้องมีความหมายใหม่ รวมกันแล้วต้องมีความหมายใหม่เรามาดูลูกถ้าคุณอุ้มบอกคอเจ็บคอก็คือคอ เจ็บก็คือเจ็บเกิดความหมายใหม่ไหมคอเจ็บไม่เกิดความหมายใหม่แต่ถ้าคุณอุ้มบอกเจ็บคอนะเจ็บก็คือเจ็บคอก็คือคอเกิดความหมายใหม่ไหมอาการเจ็บคอมันเกิดความหมายใหม่ไหม เกิดไหมลูกเจ็บคอฉันเจ็บคอ มันอาจจะเจ็บคอเพราะว่าพูดเยอะแต่ว่าบางทีเราไม่ได้พูดเยอะหรอกโอ๊ยขี้เกียจพูดแล้วเจ็บคอ <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยก็เจ็บคอแล้วมันเป็นอาการที่เหมือนว่าไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะพูดเยอะนะมันพูดเรื่องนี้ซ้ำๆไปหลายรอบแล้วไม่พูดแล้วนะเจ็บคออันเนี้ยถือว่าเป็นคำประสมมันเกิดความหมายใหม่นะลูกนะลมพัดกับพัดลมลมพัดมันเกิดความหมายใหม่ไหมลมพัด ลมพัดไม่เกิดความหมายใหม่แต่ผ้าพัดลมเกิดความหมายใหม่ลูกพัดลมเนี่ยมันคือเครื่องใช้เลยเห็นไหมอันนี้เกิดความหมายใหม่มือขาดก็ขาดมือมือขาดก็คือข้อมือหลุดนะแขนอยู่นี่มืออยู่นู่นเรียกว่ามือขาดถูกป่ะ แต่ถ้าขาดมือวิเคยได้รายได้เดือนละ 80,000 สมมุติอุ้ยแบบหาเงินเก่งเลยนะเดือน 80,000 เดือนนี้เหลือ 2,500 รายได้เหลือ 2,500 เรียกว่าขาดมือและมาไม่สม่ำเสมออันนี้ถือว่าเป็นคำประสม ลักษณะนี้เนาะรวมกันแล้วต้องมีความหมายใหม่โอเคนะและประเด็นสุดท้ายลูกต้องพิจารณาคำประสมจากบริบท เราต้องดูบริบทนะถ้าครูบอกหางเสือถ้าเป็นหางของเสือไม่ใช่คำประสมไม่เกิดความหมายใหม่แต่ถ้าหางเสือหมายถึงอุปกรณ์ของเรือที่มันเรียกว่าหางเสือลูกช่วยกำหนดทิศทางเรืออันนี้ถือว่าเป็นคำประสมโอเคไหมน้ำเค็มก็เช่นกันถ้าเป็นน้ำที่มีรสเค็มนะถ้าเป็นน้ำที่มีรสเค็มเฉยๆเนี่ยไม่ถือว่าเป็นคำประสมแต่ถ้าครูบอกน้ำเค็มฉันน่ะลูกน้ำเค็มก็คือคนที่เกิดแถวทะเลอันเนี้ยถือว่าเป็นคำประสมโอเคไหมรถเร็วเอาอีกสักคำหนึ่งนะรถเร็วรถเร็วถ้าเป็นรถที่มันเร็วมันไม่เกิดความหมายใหม่ก็ยังคงเป็นรถเร็วแต่ถ้ารถเร็วที่เป็นคำประสมหมายถึงรถที่ มีชั่วโมงการทำเวลา <laughs> มีชั่วโมงวิ่งที่ต้องทำเวลาต้องรักษาเวลาในการวิ่งนะลูกนะเพื่อเอาใจลูกค้าเพื่อให้บริการไปถึงที่เร็วๆอันนี้เรียกว่ารถเร็วอันนี้เกิดความหมายใหม่เห็นไหมก็คือรถที่เอาใจลูกค้าเนาะต้องกำหนดเวลาให้วิ่งด้วยระยะเวลาที่รวดเร็วโอเคปะอันนี้ถือว่าเป็นคำประสมโอเคผ่านเนาะเอาสุ่มแค่นี้เนาะส่วนกล่องดำผ้าเช็ดหน้าหนูก็พิจารณาคำผสมจากบริบทเช่นกันโอเค ผ่านแล้วจ้าครูก็หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจเรื่องคำประสมมากยิ่งขึ้นส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจคำประสมในประเด็นใดก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย